โรงเรียนเจ้าหญิงวิทยาเจ้าหญิง ว้าวน่าเรียนมากเลย เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันนะคะ ว้าว ถึงแล้ว ป่วนแบนโรงเรียน โรงเรียนวิทยาเจ้าหญิงนี่ ว้าว อะไรเนี่ย สมัครเรียนค่ะ สมัครเรียนค่ะ ได้ค่ะ เย้ ดีใจจัง เย้ ดีใจ ผู้หญิงคนนี้เขาทำอะไร เย้ ดีใจจังเลย แต่งตัวเป็นเจ้าหญิงใช่ไหม ได้เลย ปิ๊ง เสร็จแล้ว อุ้ยเสียงหายเลย <coughs> เสร็จแล้ว ประชากร ว้าว เราต้องตั้งป้ายตัวเอง เราขอตั้งตรงนี้ละกัน เย้ ของเรา ใครชวนเล่นแมป Blox Fruits เนี่ย เราไม่เล่น Blox Fruits เราเล่นไม่เป็น ใส่ชุดนักเรียนสีชมพู อุ๊ย อันนี้ชมพู กดห้ามปล่อยผมมา ห้ามเกเร ห้ามแต่งตัวเป็นสกอย ฮึฮึฮึ ฮึฮึฮึ หนูปล่อยผม ผมสั้นไม่เป็นไร เย้ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาทัวร์โรงเรียนกันดีกว่า ห้องนักเรียน B ห้องนักเรียน A สระว่ายน้ำ โรงอาหาร สวนสุนัขทาอยู่ข้างหลังตอนพักเที่ยงไปนั่งเล่นได้มั้ง ว้าว เดี๋ยวเราช่วยตกแต่งหน่อยละกัน อยากเป็นที่พัก หิวใจ คงไม่มีใครรู้หรอกมั้ง แค่นี้พอ อะไรเนี่ย ตารางเรียน ว้าวเย่เราจะได้เรียน คาบแรกคือคณิตศาสตร์ คาบที่สองคือภาษาไทย คาบที่สามคือภาษาอังกฤษ เย้ ตื่นเต้นจัง ตื่นเต้นมาก จะได้เรียนแล้ว ขึ้นไปเป็นห้องนอนนักเรียน เจ้าหญิงไหม ขอใส่ชื่อก่อน แต่งตัวก่อน เรามาโรงเรียนก็ต้องมีกระเป๋านะทุกคน ขอเลือกหยิบกระเป๋าก่อน กระโปรงยาวๆบานๆ นี่แหละโคตรสวย สวยจัด ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้ง ขึ้นไปชั้นสองเย้ย เย้ ไหนห้องนักเรียนอันไหนคะ คนนี้หนักกว่า คนนี้คือว่า แอบดูกระโปรงเขาดีกว่า โคตรบานอะซื้อตามมั่งได้ไหม <coughs> เราแค่มาดูเฉยๆ เรามาแอคกันทุกคน ถ้าหาย เสียใจสุดๆ ไม่เป็นไรใครแคร์เอาใหม่ได้ ใส่ท่าก่อนนะทุกคน ครบแล้ว แล้วก็ถ้าทุกคนอยากได้ชุดแบบสวยๆแบบนั้นนะคะ เขียนว่าชุดนักเรียนเจ้าหญิง เมื่อก่อนเราก็บักเขียนภาษาไทยไม่ได้เพราะเขียนไปมันไม่เจอ แต่ตอนนี้ได้ละ อันนี้แหละสวย อันนี้แบบว่าชุดจบปะ ฟิลชุดจบ แบบฉันเรียนจบแล้วนะ ชุดนักเรียนเจ้าหญิง ห้ามผิดสักตัวเลยนะทุกคนต้องแก้ด้วยถ้าผิด อันไหนห้องนักเรียนเหรอ มาสมัครนักเรียน <coughs> นางนิดา จะเลือกตั้งนะคะ ดาวโรงเรียน พาเฟม เพอร์ฟัม พี่สาวคนโตสุดแอดมือกลุ่มพีเตอร์เองฮาฟ พีเตอร์คือใคร เราอยู่กลุ่มเขานะแต่เราไม่รู้จักเจ้าของกลุ่ม ไอ้ น้ำหวานชื่อจริงๆนะ แค่อยากให้ทุกคน เข้ากลุ่มพีเตอร์ เราเข้านะแต่เราไม่รู้จักว่าเขาคือใคร เราไม่รู้จักใครในกลุ่มเลยได้ด้วยง่ายๆ อยากเป็นที่พัก หิวใจ มีฟุ้งฟิ้งกับน้องชอปน้องฟุ้งฟิ้งกับชอปมันเนาะ พี่สาวกลางสองคืออะไร อะไรเนี่ย ใส่ชุดเจ้าหญิงนางงับ นางงับ โฟกัส พิงค์ มีโฟกัสพิงค์ นี่ เต้นคู่เขาดีกว่า อ้าวเขาหนี เดินวน ไม่เป๊ะตรงไหนเนี่ยเราก็ซื้อมาเหมือนกันอ่ะเนาะ รองผอ.เฮ้ยเราเต้นอยู่ข้างรองผอ.เต้นข้างรองผอ.เราขอเปลี่ยนชื่อแล้วกันเนี่ยเขายังไม่ได้เรียนเลย นักเรียน ขอคำค้นหากระโปรงนักเรียนหน่อย โอเค เฮ้ย ทำไมเขาได้เป็นดาวโรงเรียนอะ ลูกครูใหญ่อีก เราว่า ได้ไง ไม่ยอม ถ่ายรูปกับดาวโรงเรียน ชะ มีลูกผู้ใหญ่ด้วย บอดี้มันให้เหรอคะก็ยาว โอเคคิดแป๊บ หูชื่อเต็มหมดเลย เราเบอร์1แล้ว ตัวอย่างพีซ คิดถึงไอ้แฟ เบอร์3รักโรงเรียนเขียนอ่านได้ ได้งับทั้งสองเลย พอช เราก็รอเรียนไปนะ ทุกคนคลิปนี้ยาวหน่อยเนาะ ตอนนี้ต้องเข้าเรียนแล้วค่ะทุกคน เราลืมเข้าเรียนอ่ะ คิมเยอไปหาแม่เหรอถึงไปข้างบน เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่วบ๊ายบาย